TOT ค่ะร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลเจดีย์หักอำเภอเมืองราชบุรีนะคะ เปิดจุดชำระค่าบริการ Just Pay ค่ะก็เรียกได้ว่าบริการประชาชนเข้าถึงทุกท้องที่ทีเดียวค่ะ พลเอกชัยสิทธิ์ชินวัตรอดีตผู้บัญชาการทหารบกและอดีตผู้บัญชาการทหารสูงสุดพร้อมด้วยนายวรากรเย็นตระกูล ผู้จัดการฝ่ายบริการลูกค้าภูมิภาคที่ 1.1 บริษัท TOT จำกัดมหาชน และนายเอกชัยสุภานิชวรพาสร่วมเป็นประธานในพิธี เปิดจุดบริการรับชำระ Just Pay สาขาอบต.เจดีย์หัก โดยมีนายไพบูลย์วรุณไพศาลนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเจดีย์หักเจ้าหน้าที่ปกครองท้องถิ่นให้การต้อนรับพร้อมผู้บริหารพนักงาน TOT ด้วยนายไพบูลย์วรุณไพศาลนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเจดีย์หักเปิดเผยว่าเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในพื้นที่ในลักษณะ One Stop Service โดยร่วมมือกับบริษัท TOT จำกัดมหาชนเปิดให้บริการรับชำระค่าบริการต่างๆไม่ว่าจะเป็นการชำระค่าโทรศัพท์ค่าบัตรเครดิตค่าสาธารณูปโภคค่าเบี้ยประกันและอื่นๆสามารถออกใบกำกับภาษีหรือเต็มรูปแบบได้ทันทีตามความต้องการนอกจากนี้ยังสามารถขอใช้บริการโทรศัพท์และอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงของ TOT ได้อีกด้วยสำหรับผู้ที่ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม TOT Just Pay สามารถติดต่อสอบถามที่ศูนย์บริการลูกค้า TOT ได้ทุกสาขาหรือหมายเลขโทรศัพท์ 032-323-666
ระลึกจากบริษัท TOT ให้กับท่านรวมทั้ง TOT ด้วย เชิญ